เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินี จันทร์คลาย ชื่อเล่นอุงเอิญ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม แผนการเรียนวิทย์คณิตเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ถ้าหากถามดิฉันว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดิฉันก็จะตอบว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นคณะที่ดิฉันใฝ่ฝันและชื่นชอบจนกระทั่งดิฉันสอบติดมัธยมปลาย และได้เลือกสายการเรียนวิทย์คณิตเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ดิฉันได้เริ่มเรียนและมีความสุขในสายการเรียนนี้ ดิฉันจึงอยากต่อยอดในสายการเรียนของดิฉัน จึงเลือกเรียนคณะนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นมหาวิทยาลัยที่ดิฉันได้ยินชื่อเสียงมานาน ดิฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของสถาบันนี้ ที่จะทำให้ดิฉันก้าวหน้าในสายงานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ดิฉันเป็นเด็ก ของเล่นที่ดิฉันชอบที่สุดก็คือการต่อเลโก้ ดิฉันชอบเวลาที่ได้ต่อเลโก้ ดิฉันดีใจทุกครั้งที่ต่อมันสำเร็จ เป็นความภูมิใจเล็กๆของดิฉันที่ได้ต่อสำเร็จตามรูปภาพที่อยู่หน้ากล่อง ตั้งแต่มัธยมต้น ดิฉันเห็นงานประจำที่แม่ดิฉันทำ คือการรับเหมาก่อสร้างและตัดเสาเข็ม ดิฉันจึงมีโอกาสได้ลองเข้าไปทำ และได้รับรู้ถึงการทำงานที่เป็นระบบ ทำให้ดิฉันสนใจอยากจะเรียนรู้ให้มากขึ้น คติประจำใจของดิฉันคือ สิ่งใดยาก ทำมากๆ มันก็ง่าย ฝึกจึงได้ ทำจึงเป็น จึงจะเห็นความสำเร็จ ผลงานที่ดิฉันภูมิใจที่สุด คือการประกวดผลการดำเนินงานสภานักเรียน ทำให้ดิฉันกล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ และกล้าที่จะลงมือปฏิบัติ ถ้าดิฉันได้ศึกษาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา ดิฉันจะใช้ความรู้ ความสามารถ และทักษะของดิฉันทำมันออกมาให้ดีที่สุด ดิฉันมีเป้าหมายในชีวิตแล้ว ดิฉันจะเป็นวิศวกรโยธา นั่นคือเป้าหมายในชีวิตของดิฉัน ขอบคุณค่ะ